พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เป็นพระที่นั่งในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ภายในพระบรมมหาราชวัง โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2419 ตั้งอยู่ระหว่างพระมหามณเฑียรกับพระมหาปราสาท ประกอบด้วยปราสาท 3 องค์ ทอดตัวจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตก แต่ละองค์เชื่อมต่อกันด้วยมุขกระสันโดยตลอด พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทมีความโดดเด่นกว่าพระที่นั่งในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทอื่น ๆ เนื่องจากเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยกับสถาปัตยกรรมยุโรป โดยตัวอาคารพระที่นั่งมีรูปแบบสถาปัตยกรรมยุโรป แต่หลังคาพระที่นั่งเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมไทย จนเป็นที่มาของชื่อ ฝรั่งสวมชฎา เนื่องจากความเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความโดดเด่นกว่าพระที่นั่งอื่น ๆ ทำให้ปัจจุบันพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทกลายเป็นหนึ่งในจุดดึงดูดที่สำคัญของพระบรมมหาราชวัง เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดในพระบรมมหาราชวัง เช่นเดียวกับพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในพระอุโบสถ วัดพระศรีศาสดาราม พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เป็นพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นท้องพระโรง ในปี พ.ศ. 2519 ภายหลังจากเสด็จประพาสสิงคโปร์และชวา โปรดเกล้าให้จ้างนายยอห์น ครูนิช ชาวอังกฤษ สถาปนิกจากสิงคโปร์ และนายช่างหลวงออกแบบพระที่นั่ง นายเฮนรี คูนิชโรด เป็นนายช่างผู้ช่วย โดยมีเจ้าพระยาภาณุวงศ์มหาโกษาธิบดี ท้วม บุนนาค เป็นแม่กอง พระยาเวียงในนฤบาลเป็นผู้กำกับดูแลทุกอย่าง และพระประดิษฐการภักดีเป็นผู้ตรวจกำกับบัญชีและของทั้งปวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2419 เดิมมีพระที่นั่งต่างๆเรียงต่อกันรวม 11 องค์ ปัจจุบันเหลือเพียง 3 องค์ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์ และพระที่นั่งสมมุติเทวราชอุปัติ ซึ่งพระที่นั่งทั้งสององค์ที่กล่าวถึงนั้น ได้รื้อลงแล้วสร้างใหม่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทั้งนี้ใน พ.ศ. 2542 ได้มีโครงสร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทส่วนต่อเติมในพื้นด้านหลัง เพื่อใช้ในการพระราชทานเลี้ยงต้อนรับพระราชอาคันตุกะ แล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน พ.ศ.
2549 เริ่มแรกนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้สร้างพระที่นั่งองค์ใหม่เป็นแบบตะวันตก แต่สมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค กราบบังคมทูลขอให้ทำเป็นปราสาท จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนทรงหลังคาเป็นหลังคายอดปราสาท3ยอดเรียงกันตามสถาปัตยกรรมไทย และเสด็จยกยอดปราสาทในพ.ศ. 2421 มีการเฉลิมพระราชมณเฑียรในพ.ศ. 2425 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามว่า พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งองค์นี้ชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์และพระมเหสี ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมา เป็นที่เสด็จออกให้คณะทูตานุทูต ข้าราชการชั้นสูงเข้าเฝ้า หรือรับรองแขกผู้มีเกียรติ ภายในพระที่นั่งเป็นที่ประดิษฐานพระที่นั่งพุดตานถม ซึ่งเป็นพระราชอาสน์ราชบัลลังก์ประจำพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งทำด้วยไม้หุ้มเงิน ถมลงยาทาทอง ซึ่งเรียกว่าถมตะทอง นับได้ว่าเป็นเครื่องถมทองชิ้นใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โคมไฟแซนเดเลียขนาดใหญ่ ภายในพระที่นั่งนั้นที่จริงแล้วมิใช่สั่งมาโดยตรง สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาคได้สั่งมาที่บ้านของตนเอง แต่ปรากฏว่าโคมนั้นมีขนาดใหญ่เกินไป ท่านจึงนำมาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทยังเป็นสถานที่แห่งแรกในประเทศไทยที่มีการใช้ไฟฟ้าเป็นครั้งแรกอีกด้วย ด้วยเหตุที่ว่ากรมพระยาเทววงศ์วโรปการได้ทอดพระเนตรเห็นแสงไฟฟ้านั้นที่ประเทศทางตะวันตก และมีพระราชประสงค์ที่จะมาใช้ในประเทศไทย พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเป็นพระที่นั่ง3ชั้น สถาปัตยกรรมแบบผสมผสานระหว่างไทยและยุโรป แต่หลังคาเป็นยอดปราสาทแบบไทย มี3มุข ภายในพระที่นั่งจะประกอบด้วยพระที่นั่งองค์ตะวันออก พระที่นั่งองค์กลาง พระที่นั่งองค์ตะวันตก มุขกระสันด้านตะวันออก มุขกระสันด้านตะวันตก และท้องพระโรง ท้องพระโรงกลางกว้าง 12.70 เมตร ยาว 27 เมตร เพดานสูง 14 เมตร ภายในประดิษฐานพระที่นั่งพุดตานถม ซึ่งเป็นพระราชอาสน์ประจำพระที่นั่ง เป็นสถานที่สำหรับออกให้คณะทูตานุทูตเข้าเฝ้า รวมทั้งถวายพระราชสารตาตั้งและถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสสำคัญๆ